แค่ได้ยินเสียงดนตรีที่คิดถึงอ่ะมันก็ทำให้แบบฮิวใจขึ้นมากๆแล้ว และการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่มาแบบกะโหลกกะลานะ มันมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม Steam แพลตฟอร์ม Steam หมายความว่ายังไง คือมันไม่ใช่แค่คนจีนหรือคนไต้หวันเท่านั้นที่เข้าไปเล่นได้ แต่เขาจะเห็นเกมนี้ทั่วโลก ใครก็สามารถที่จะโหลดไปเล่นได้ และนอกจาก Steam แล้วยังมีแพลตฟอร์ม PC ที่แสนจะลื่นไหลอีกด้วย ทีนี้ใครยังไม่ได้กดถูกใจเพจอย่างเป็นทางการของเขาเนี่ย ให้มากดถูกใจซะนะก็แค่ Copy ชื่อนี้ แล้วเอาไปใส่ช่องค้นหาใน Facebook คุณก็จะเจอทันที เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกมจะเปิดให้บริการในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ทุกคนจะได้เข้าไปเล่นพร้อมกัน แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดให้พวกเราเข้าไปสร้างตัวละครกันแล้วอ่ะ สร้างตัวละครในที่นี้หมายถึงว่าเข้าไปเลือกธาตุเลือก status ต่างๆ แต่ยังเข้าไปเล่นไม่ได้นะ อยู่แค่หน้าสร้างตัวละครแค่นั้น ให้เรามาที่โพสต์ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นลิงก์ที่จะพาเราไป จากนั้นเราก็คลิกเลย เมื่อคลิกแล้วมันจะพาเรามาที่หน้านี้ มันก็มี 2 แพลตฟอร์มอย่างที่บอกไปให้เราเลือกว่าเราจะเล่นใน PC หรือว่าเล่นใน Steam แล้วตอนนี้มันมีของรางวัลที่พร้อมจะแจกพวกเราอยู่ด้วย คือถ้าคุณเข้าไปสร้างตัวละครปุ๊บ มีโอกาสที่จะได้ My Card My Card เนี่ยเป็น บัตรเติมเกมของเกมนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว ถ้าใครที่เล่นตั้งแต่เวอร์ชัน mobile แล้วก็ tsx ก็น่าจะเป็นการ์ดเดียวกันนี่แหละ แล้วก็จะมีเนี่ยถุงเหมือนกับว่าถุงเนี้ยมันจะให้ขุนพลตัวใหม่กับเราด้วย แต่ว่ามันเป็นแบบสุ่มนะทุกคนไม่ได้แจกทุกคน ก็ลุ้นเอาละกันว่าใครจะได้ของรางวัลครั้งนี้ไป เดี๋ยวผมพา ไปดูวิธีการร่วมสนุก แต่ก่อนอื่นเราต้องไปโหลดเกมก่อน การโหลดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากให้เรามาที่แพลตฟอร์มใน Steam คือถ้าใครเครื่องใครเนี่ยมี Steam อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่คุณจะเข้ามาที่หน้านี้ นี่ให้เรามาที่หน้าของ Steam นะ และนี่คือหน้าคลัง Steam ของผม ผมทำการเพิ่มเกมนี้เข้ามาในคลังของผมเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าเกมใน Steam ของผมเนี่ยมันมีเยอะนะ จริงๆผมอยากจะนั่งไล่เล่นให้มันหมด แต่มันไม่มีเวลา คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพอเรา ไปเล่นเกมออนไลน์เนี่ย ที่มันจะต้องเปิดฟาร์มเวลฟาร์มอะไรเก็บหาของทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีเวลาเล่นเกมพวกนี้เลย อย่าง Resident Evil 3 ผมซื้อมา ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน รวมไปถึง Resident Evil 2 Remake ก็ยังไม่ได้เล่น ซื้อมาแต่ไม่ได้เล่น มีใครเป็นเหมือนผมบ้างเนี่ย นี่ยังเหลือ Resident Evil 4 Remake อีกนะ เดี๋ยวผมรอมันลดราคาก่อน เพราะคิดว่าถ้าซื้อราคาเต็มมา ก็คงยังไม่มีเวลาเล่น จากนั้นเราก็คลิกไปเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากเราโหลดเสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกเปิดขึ้นมาเลยทุกคน มันก็จะสามารถเล่นได้มั้ง เอ๊ะ หลังจากคิดแล้ว มันทำไมเกิดเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้ขึ้นทุกคน มันให้เราคลิกไฟล์อะไรไม่รู้อะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ถ้าเล่นบน Steam เนี่ย ตอนนี้เหมือนมันยังเข้าเล่นไม่ได้นะ สงสัยเราจะต้องไปทดสอบอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือแพลตฟอร์ม PC แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังค้างอยู่อย่างเงี้ยทุกคน ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะย้ายไปที่แพลตฟอร์ม PC แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสามารถที่จะโหลดได้ไหม ตอนนี้ผมจะลองย้ายมาที่แพลตฟอร์ม PC นะ แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าสามารถที่จะเล่นได้ไหม เราก็คลิกที่ตรงนี้เลย แล้วมันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ให้เรา ผมดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อย มันจะเป็นไฟล์ WinRAR เราก็ไปแตกไฟล์ตามปกติ แล้วก็กดคลิกเข้าไปเล่น โอ้ยโคตรคิดถึงเลยทุกคน แค่ได้เห็นตัวเกมแล้วก็ได้เห็นหน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์แบบเนี้ย มันทำให้รู้สึกตัวเองแก่ขึ้นไปอีกด้านล่างเห็นไหมมันจะมีลิโป้ลิโป้ของ TS2 เนี่ยดูดีมากเลยนะ ที่วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยก็คือไต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งถ้าเป็นของเวอร์ชัน tsx หรือ TS Mobile เนี่ยเขาเรียกว่าต้าเฉียวกับเสี่ยวเฉียว เหมือนกัน ตอนนั้นผมจำได้ว่ามันเป็นขุนไอเทมมอเนี่ยสองตัวเนี้ยแล้วเสี่ยวเกี้ยว เสี่ยวเกี้ยวนี่แหละ มี skill ทำให้ศัตรูเนี่ยสับสนมึนงง คือมันเป็นขุนบนที่ ดีมากๆเลยนะ ไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นของ mobile อ่ะ อันนั้นคือกากมากทั้งต้าเฉียวเสี่ยวเฉียว โอ้ยแต่ว่า TS2 เนี่ยสองตัวเนี้ยบอกเลยว่าตึงแล้วทุกคนจะต้องมีเก็บไว้ในคอลเลกชันอย่างแน่นอน ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะต้องทำการเลือกเซิร์ฟ จริงๆเซิร์ฟมันน่าจะยังไม่มีให้เราเลือกแหละ แต่ว่าเราก็มาคลิกตรงเนี้ยมันก็จะเข้ามาที่หน้าที่เราจะต้องตั้ง ID แล้วก็ Password เดี๋ยวผมจะทำการตั้งนะ แล้วเราไปดูกันหลังจากตั้งเสร็จ มันจะพาเราไปที่หน้าไหน หลังจากเราตั้งรหัสผ่านแล้วก็ชื่อบัญชีของเราเสร็จแล้วเราก็จะมาที่หน้านี้ ทีนี้เราจะต้องไล่เรียงความทรงจำของเราเมื่อ 15 ปีก่อนให้ได้นะ เกมนี้มันจะแบ่งเป็น 4 ธาตุด้วยกันก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลม ส่วน skill เนี่ยทุกคนจะต้องไปนั่งรื้อฟื้นกันใหม่เลย ผมก็จำไม่ค่อยได้ แล้วมันจะมีให้เราเลือกอาชีพอีก ก็คือว่าคุณจะเป็นจอมยุทธ จอมทัพ กุนซือ หรือว่าหมอ ซึ่งแต่ละสายเนี่ยมันก็จะมีแต่ละอาชีพมันก็จะมีแต่ละสายแยกย่อยออกไปอีกนะ ว่าอย่างเช่น คุณเป็นหมอ คุณเป็นหมอสายรักษาหรือว่าสาย damage เฮ้ยจำได้ว่า TS2 หมอสาย damage เนี่ยโคตรโหดเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเล่นธาตุ อะไรดีทุกคน ผมอยากเล่นอาชีพจอมทัพ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะเลือกอาชีพได้เลยไหม เพราะหน้าต่างเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอ่านกันไม่ออก <laughs> มีหลายคนถามว่าแล้วภาษาไทยจะมาหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดู เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นธาตุเล่นธาตุอะไรดีทุกคน เอา ธาตุไฟเหรอ มันก็จะ damage จ๋าไปไหม เดี๋ยวผมเล่นเป็นธาตุน้ำแล้วกัน ธาตุน้ำแล้วตรงนี้มันคือเลือกอะไรอ่ะ อ๋อเลือกเพศเนี่ย แถวแรกเลือกเพศนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเพศชาย แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อชุด นี่เราชอบชุดแบบไหน นี่ผมชอบชุดแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้โอตา นี่มีให้เปลี่ยนตาด้วยทุกคน ผมเอาหน้าปกติแล้วกัน อันนี้อะไร ทรงผม นี่แหละ นี่ผมเอาหัวตั้งๆแบบนี้เลย เอ๊ะมันสามารถที่จะม้วน อ๋อดูด้านข้างไม่ได้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ไม่ใช่อาชีพแน่นอน แต่มันคืออะไรทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะ1มีถึง12อ๋อเดือนเหรอ ใช่ไหม วันเดือนปีเกิดอย่างนี้เหรอ ใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ มันจะให้ใส่ทำไมอ่ะ อันนี้คือวัน อ๋อ แสดงว่าอันนี้คือเดือนเกิดแน่เลย มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา นี่อ่ะไล่ตามนี้เลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะเป็น ตามนั้นแหละทุกคน แล้วก็เกิดวันที่20 20ชื่อแน่นอนว่ามันต้องเป็น บัสคุงอยู่แล้วเราก็พิมพ์ลงไปชื่อตัวละครของเรา จากนั้นอันนี้เป็นสีคิ้วเหรอ สีตัวละครอันนี้ เอาขาวๆไว้ก่อน อันนี้จะเป็น สีผม นี่สีผมผมชอบสีทองทองอ่ะ แจม สีฟ้า เฮ้ย มันก็จะฟ้าจ๋าไปไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะทำสีทองเราต้องทำไงอ่ะ นี่แบบนี้เลย แล้วอันนี้อะไร อันนี้ไอ้อย่างเนี่ย อันนี้คืออะไรทุกคน สีเสื้อเหรอ ไม่รู้เพิ่มจนสุดแล้ว แต่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ อันนี้คืออะไร อุตา โอ้สีตา เดี๋ยวนะ เอาแบบตาเขียว ยังแจ่มอ่ะ เหมือนซุปเปอร์ไซย่าเลยนี่ อันนี้คือ status ขั้นพื้นฐานที่เขาให้มา อันนี้น่าจะเป็นปัญญา เฮ้ย <laughs> ทุกคนนี่คือปัญหาของ <laughs> เกมต่างประเทศ เราจะมีปัญหาตรงนี้แหละ นี่ขนาดผมเล่น TS ของไต้หวันมาก่อนนะ ผมยังจำตัวอักษรมันได้ไม่ได้เลยอะ แต่จำได้ว่าตรงนี้คือปัญญาแน่นอน เพราะว่ามันจะมีขีดแบบนี้ อันนี้คือค่าปัญญา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นค่าเลือดมั้ง เขาให้ status พื้นฐานมาอย่างละ2แสดงว่าเราก็ถ้าน้ำมันจะต้องเล่นเป็นสายอะไรสายปัญญาอย่างนี้หรือเปล่า เอาลองยัดไปสายปัญญา ปัญญาจ๋าไปเลยแล้วกันเพราะยังไม่รู้จะอัพอะไรไงจากนั้นเราก็กดตกลงทีนี้ก่อนที่เราจะกดตกลงมันมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกก็คือเราทำการแคปหน้าจอสร้างตัวละครของเราเนี่ยแล้วไปโพสต์ใต้ลิงก์ของกิจกรรม แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับของรางวัลเดี๋ยวผมจะพาไปทำกิจกรรมมีอยู่ว่าให้เราทำการเอารูปที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะหน้าสร้างตัวละคร แล้วเลื่อนลงมาที่โพสต์นี้จะเห็นว่าตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาก็พากันทำเรียบร้อยแล้วล่ะพอเราเลื่อนดูก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม แคปหน้าจอที่สร้างตัวละครเนี่ยเอามาโพสต์ลงที่นี่ เราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับของรางวัลของรางวัลก็คือบัตรไมค์การ์ด150 บาท พร้อมกับถุงสุ่มขุนพลใหม่ที่พอวันเปิดใครได้ก็น่าจะได้ของดีไปตามๆกัน เราก็ทำการโพสต์ลงไปเลยทุกคน นี่ผมก็เตรียมรูปที่ แคปไว้แล้วเมื่อกี้ เราก็เอามาโพสต์ลง นี่จากนั้นเราก็อัปโหลดลงไปให้เรียบร้อย แค่นี้แหละเสร็จแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะร่วมรุ้นกิจกรรมกิจกรรมน่าจะประกาศผลวันที่ 20 กุมภาพันธ์ นี่ไงเขาบอกบัตรไมค์การ์ด150แล้วก็ ถุงสุ่มขุนพล จำนวน5อันหรือเปล่า100 10รางวัล แต่ไอ้100นี่คืออะไร100ห่อเหรอ น่าจะใช่ <laughs> อ่ะยังไงรอติดตามอีกรอบหนึ่งแล้วกันวันที่เกมเปิดอย่างเป็นทางการเราน่าจะได้เจอกันในนั้น แล้วพบกันใหม่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย